สวัสดีค่ะ วันนี้ได้พาน้องทาโร่นะคะ มาออกเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มาอาบน้ำที่แม่น้ำชีนะคะ ตอนนี้น้องก็ลงน้ำแล้ว น้องก็จะเล่นโชว์แล้วนะคะ ได้อาบน้ำที่แม่น้ำชีนะคะ โอ้โห โชว์ลีลา <laughs> อยู่บนบกกับอยู่ในน้ำก็จะแตกต่างกันนะคะ พี่ทาโร่ เขาชอบเล่นน้ำตีน้ำนะคะ ถ้าอยู่บนบกก็จะนิ่งๆ แต่ถ้าอยู่ในน้ำก็จะดื้อจะซนหน่อย ซนแบบว่านิสัยลูกผู้ชายเลยนะคะ นี่น้องดำน้ำลงไปแล้วก็ชูก้นขึ้นมานะคะ หัวดำน้ำ <laughs> แล้วก็ชูก้นขึ้นมา พ่อควานก็ปล่อยให้ทาโร่เล่นนะคะ ปล่อยให้ทาโร่เล่นอยู่ เขาก็จะชอบเล่นลึกๆหน่อยนะคะ น้องโร่ พอถึงเวลาเรียกกลับบ้านเท่านั้นแหละค่ะ ไม่อยากกลับนะคะ โร่บอกว่าขอต่อเวลาอีกครับ ก็จะเล่นแรงหน่อยนะคะ ลูกผู้ชาย ช้างพลาย
มาเลยมา มา มาเลยมา มาลงมา มา มาเร็ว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  มา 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 มาเร็ว
โลบอกว่าลอยน้ำมาแล้วครับ <laughs> ลอยน้ำมาแล้วครับ
มาเร็ว มา มา
ลอยน้ำมาแล้วนะคะ นี่ทำใส่พ่อควานเลย เล่นน้ำกันไหมครับ พ่อควานครับ เล่นน้ำ เล่นน้ำไหมครับพ่อ โลตีน้ำโชว์เลยนะคะ ไหนพี่โลตีน้ำให้ดูหน่อย
นอนลง นอนลงเลย
ชอบอาบน้ำนะคะ ถึงเวลากลับนี่ก็เฮ้ย งอแงนะคะ ถึงเวลากลับก็จะงอแงหน่อย ไม่ได้พามาอาบน้ำที่แม่น้ำชีประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ อาบแต่น้ำสายยาง ทาโร่บอกว่าเบื่อน้ำสายยางแล้วครับ อยากมาปลดปล่อยนะคะ ที่แม่น้ำชี ได้พาอาบน้ำเล่นน้ำนานๆเลยนะคะ
ผมเร็ว ตักเป่าสูง มา มานี่ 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 ตักเป่าหน่อยเร็ว เป่า
เป่าน้ำโชว์นะคะ
ตักเป่านี่ดิ เป่า เฮ้ย เป่า
เอ๊ะ โลอย่าอาบให้นะโล <laughs> เต็มหน้า
ตักสูง เป่า ตักเป่ายังไง ตักเร็ว ตักเร็ว เป่า เป่า สูง เออ เป่าไหม เป่าสูง
เป่าให้พ่อสิโล เป่าให้พ่อก่อน อาบให้เธออ่ะ
ตักเป่าเร็วสูง สูง เป่า
<laughs>
เป่าดีๆ เป่า
ตอนช่วงพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ
เป่า
ตีน้ำใส่เลย
เอาเนี่ย ตักเป่าเร็ว เฮ้ย เป่า
พอหรือยังครับอ่ะพอยัง
ขอบคุณครับเร็ว ครับผม
สายหัวเลย
ครับผมหน่อยสวยยังไงครับผม สวยแล้ว ครับผมสวยๆสูง ครับผมครับผมเร็วสวยสูง สูงกลางสูง
นี่ดูขาเขานะคะ
สูงเร็วสูงครับผม
ขาเรียบร้อย อยู่ในน้ำก็จะ
สูงเร็วสูงดีๆครับผมสูง
นี
สูง
่
สูงตาเร็วตาสูง
ครับ ไปไหนล่ะโล จะไปไหน ปะกลับบ้านกัน เดินกลับบ้านกันต่อ เก็บรองเท้ามาเร็ว เก็บรองเท้ามา
เก็บมาเลยเก็บเก็บไปเก็บมา เก็บยังไง เก็บมา เก็บมานู่นเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บรองเท้ามานู่นไปเร็วเก็บเร็วไหน
อย่าเป่าเปียกเปียกโทรศัพท์ทะโล
เก็บ เก็บมาเร็ว เก็บมาเก็บมาเก็บสูง สูงมาสูงมา
เก็บรองเท้านะคะ
มานี่มามาเลยมามานี่
รู้จักเก็บด้วยนะคะทาโร่ ไปกันครับ
เอา
กลับบ้านกัน
ไป
อาบน้ำรอแล้วนะคะ
มันไปถูตรงนั้น
ตรงไหนถูต้นไม้อ๋อ ทาโร่ก็จะไปถูต้นไม้ต่อ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ
ไป
พามาลงอาบน้ำที่แม่น้ำชีนะคะ โลบอกว่าสนุกมากเลยครับวันนี้โอ้เดินเร็วมาก <laughs> ดูก้นทาโร่นะคะ อึ่งอ่าง บนบกก็อยู่ในน้ำก็จะ แตกต่างกันหน่อยนะคะ อยู่ในน้ำก็จะซนหน่อยนะคะ มีนิสัยแบบว่าลูกผู้ชาย นะคะก็จะมาถูต้นไม้ ฟินไหมคะพี่โลได้ถูต้นไม้
เอา
น้องกำลังว่าทำไมพ่อควานไม่เดินมา <laughs> คือเขารอเขาฟังนะคะเขารอฟังคำสั่ง
ถูเลยถู
ถูเลยครับพี่โล วันนี้ได้พาหนูมาอาบน้ำนะคะ แล้วก็ได้พามาถูต้นไม้ด้วยเดินอ้อมเลย <laughs> อาบเสร็จก็จะคันหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาฝั่งนี้อีกทาโร่บอกว่าไม่ค่อยจะถนัดเลย หล่อมากเลยนะคะ พออาบน้ำผิวดำแล้วก็หล่อมากเลยทาโร่ หนุ่มต้วมเตี้ยมนะคะ ตัวโตตุปุตะปะเลย มาดูหน้าหล่อๆกัน สวัสดีครับยังลูก พี่ทาโร่สวัสดีครับยัง
ครับผมนายเลย
สวัสดีครับ เสียงเป็ดน้อยนะคะ ตอนนี้เขาถูต้นไม้นะคะ พอยังพี่โล ปะกลับบ้านกัน เดินกลับ ขี่รถไปไม่ไหวหรอก รถพังใช่ไหมโล <laughs> เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาน้องทาโร่กลับนะคะ ไปสิ ยังนิ่งอีก <laughs> เขาจะกลับบ้านกันแล้วนุ่น ไปสิ เขาต้องรอให้พ่อควานเดินออกก่อนนะคะ นี่ หาไม่เจอหรอพี่โล ไปเราเดินกลับพร้อมกันทาโร่
เนี่ยเดินไป
อย่าไปกินหญ้าเขานะ แน่บอกว่าอย่าไปกินหญ้าเขาเดินไปทางนู้น สุดท้ายพี่โร่ก็เบียดเรานะคะ ปะเลย เดินกลับบ้านกันนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้พาน้องทาโร่ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาอาบน้ำด้วยนะคะ วันนี้ผ่อนคลายเลยนะคะ ทาโร่เดินออกกำลังกาย น้องก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ดูเหมือนเดินในทุ่งแบบว่า เดินในแบบทุ่งดอกไม้นะคะ ทาโร่ มีความสุขนะคะ เดินไปด้วยก็ชมวิวไปด้วย อันนี้เขาคิดว่าเป็นช้างด้วยกันนะคะ เห็นไหมยกหัวใส่กันแล้ว โลอย่าไปทำหุ่นเขาพังนะ มันไม่ใช่ช้างนะลูก
ไป
มันเป็นหุ่น ไปไป เดี๋ยวไปชนหุ่นเขา
ไป
เขาคิดว่าเป็นช้างพายช้างตัวจริงนะคะ คือหุ่นนะลูก <laughs> เขาคือหุ่นครับ ไปกลับบ้านกัน อาหารนี่คือต้องติดตลอดเวลาเลย ติดปากตลอดเวลา แล้วน้องก็จะมาถูต้นนี้นะคะ นี่ ถูต้นไม้ก่อนกลับบ้านครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องนะคะ ฝากน้องทาโร่ไว้อ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตปิดคลิปนะคะ ทาโร่ขอบคุณครับกันเร็ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้องก็เดินกลับบ้านนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้ได้เดินออกกำลังกายด้วย ได้มาอาบน้ำที่แม่น้ำชีด้วยนะคะ ได้ถูต้นไม้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปน้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีจ้า